หากมีกษัตริย์องค์ไหนที่โดดเด่นในหน้าประวัติศาสตร์อังกฤษ ริชาร์ดใจสิงห์ก็คงเป็นหนึ่งในนั้น ริชาร์ดนับเป็นกษัตริย์ของอังกฤษจากยุคกลางที่มีชื่อเสียงมากที่สุดองค์หนึ่งในด้านการทหาร จนได้รับฉายาว่าใจสิงห์เพื่อสื่อถึงความกล้าหาญดุดันในการรบเยี่ยงราชสีห์ ทว่าสิ่งที่ชาวอังกฤษในยุคนั้นจดจำพระองค์คงเป็นเรื่องที่พระองค์แทบไม่เคยกลับบ้านเกิด หรือให้ความสนใจดินแดนในการปกครองของอังกฤษเลย เพราะชีวิตของกษัตริย์ริชาร์ดมีแต่การรบรานอกเกาะอังกฤษไปจนถึงการเข้าร่วมสงครามครูเสดในแผ่นดินศักดิ์สิทธิ์ ซึ่งในคลิปนี้ทาง Topsaradee TV จะพาไปรับชม ริชาร์ดใจสิงห์ กษัตริย์ผู้ที่โดดเด่นที่สุดพระองค์หนึ่งในประวัติศาสตร์ยุโรป ริชาร์ดใจสิงห์หรือพระเจ้าริชาร์ดที่หนึ่งแห่งอังกฤษ เป็นพระโอรสของพระเจ้าเฮนรี่ที่สองแห่งอังกฤษและพระนางเอเลนอร์แห่งอากีเตน พระเจ้าเฮนรี่ที่สองทรงเป็นกษัตริย์ที่ทรงพระปรีชาสามารถผนึกอาณาจักรขนาดมหึมาให้อยู่ภายใต้อำนาจของพระองค์ไม่ว่าจะเป็นดัชชีนอร์มังดี อองชู เบเตน อากีเตน และราชอาณาจักรอังกฤษ ซึ่งตามหลักแล้วพระเจ้าเฮนรี่ที่สองเป็นรองกษัตริย์ฝรั่งเศสยังอยู่ภายใต้อำนาจของฝรั่งเศส แต่ในความเป็นจริงนั้น พระเจ้าเฮนรี่ที่สองทรงร่ำรวยทรัพย์สินและอำนาจเหนือพระเจ้าหลุยที่หกแห่งฝรั่งเศส และทรงทำให้พระเจ้าหลุยที่หกเสียหน้าหลายครั้ง ในปีคริสตศักราช หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบสอง พระเจ้าหลุยที่หกทรงหย่ากับพระนางเอเลนอร์แห่งอากิเตน เนื่องจากพระนางเอเลนอร์ไม่สามารถมีพระราชโอรสให้พระองค์ แต่หลังจากการหย่ากันได้ไม่นาน พระนางเอเลนอร์ก็ได้เข้าพระราชพิธีอภิเษกสมรสกับพระเจ้าเฮนรี่ที่สอง ด้วยการอภิเษกสมรสกับพระนางเอเลนอร์ทำให้พระเจ้าเฮนรี่ที่สองทรงขึ้นเป็นผู้ปกครองอากิเตนร่วมกับพระนางเอเลนอร์ และอากิเตนก็เป็นหนึ่งในแคว้นที่ยิ่งใหญ่ที่สุดและร่ำรวยที่สุดในฝรั่งเศส เมื่อถึงช่วงปลายศตวรรษที่สิบสอง พระเจ้าเฮนรี่ที่สองทรงต้องการแบ่งดินแดนต่างๆให้เหล่าพระราชโอรสแบ่งกันปกครอง โดยเฮนรี่ยุวกษัตริย์ซึ่งเป็นพระโอรสองค์ใหญ่ได้รับแต่งตั้งเป็นพระประมุขร่วมกับพระเจ้าเฮนรี่ที่สองในปีคริสตศักราช หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ และได้ปกครองอังกฤษ นอร์มังดี และอองชู ในขณะที่เจ้าชายริชาร์ดจะได้อากิเตน และเจ้าชายเจฟฟรีย์จะได้เบเตน เจ้าชายจอห์นซึ่งเป็นพระราชโอรสองค์เล็กกลับไม่ได้เลยเลย และถึงแม้พระเจ้าเฮนรี่ที่สองจะทรงแบ่งแคว้นต่างๆให้เหล่าพระราชโอรสปกครอง หากแต่ก็ไม่ได้พระราชทานอำนาจที่แท้จริงให้เหล่าพระราชโอรส และยิ่งเวลาผ่านไปเฮนรี่ยุวกษัตริย์พระราชโอรสองค์ใหญ่ก็ทรงหงุดหงิดและไม่พอพระทัย ในปีคริสตศักราช หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม เฮนรี่ยุวกษัตริย์ เจ้าชายริชาร์ด และเจ้าชายเจฟฟรีย์ได้ร่วมมือกันและจับมือกับกษัตริย์ฝรั่งเศส เสริมด้วยเหล่าขุนนางที่ไม่ชอบพระเจ้าเฮนรี่ที่สองได้ร่วมกันก่อกบฏ ทั้งสองฝั่งรบกันอย่างดุเดือด พระเจ้าเฮนรี่ที่สองก็เสียทีแต่ยังรอดมาได้ ก็ได้รวบรวมทัพและปราบกลุ่มกบฏลงได้ พระราชโอรสทั้งสามของพระเจ้าเฮนรี่ที่สองต้องจำยอมเจรจาสันติภาพ และพระเจ้าเฮนรี่ที่สองก็ทรงพระราชทานอภัยโทษ และให้พระราชโอรสทั้งสามกลับไปยังดินแดนของแต่ละพระองค์ ในทศวรรษต่อมาก็เกิดกบฏอีกเรื่อยๆ เป็นระยะระยะ หากแต่เจ้าชายริชาร์ดก็ทรงสามารถเอาชนะกลุ่มกบฏได้โดยตลอด หากแต่ถึงแม้จะทรงพระปรีชา แต่พระเจ้าเฮนรี่ที่สองกับเจ้าชายริชาร์ดก็ไม่ถูกกัน ทรงเป็นพ่อลูกที่ไม่ชอบกันและกัน เหล่าพระราชบุตรซึ่งเป็นพระพี่น้องกันก็ไม่ได้รักใคร่กลมเกลียวกันเท่าไหร่นัก และในช่วงปลายศตวรรษที่ สิบสอง เฮนรี่ยุวกษัตริย์ก็ได้ร่วมมือกับเจ้าชายเจฟฟรีย์เพื่อต่อต้านเจ้าชายริชาร์ดและได้โจมตีอากิเตน พระเจ้าเฮนรี่ที่สองก็ได้เสด็จมาเพื่อที่จะไกล่เกลี่ยความขัดแย้งระหว่างพระราชบุตร หากแต่พระองค์ก็เกือบที่จะสวรรคตโดยทหารของเฮนรี่ยุวกษัตริย์ทำให้พระเจ้าเฮนรี่ที่สองทรงหันไปร่วมมือกับเจ้าชายริชาร์ดเพื่อรบกับเฮนรี่ยุวกษัตริย์และเจ้าชายเจฟฟรีย์การก่อกบฏครั้งที่สองนี้จบลงด้วยการที่เฮนรี่ยุวกษัตริย์สวรรคต แต่ถึงเฮนรี่ยุวกษัตริย์จะสวรรคตไปแล้ว การรบกันในครอบครัวนี้ก็ยังไม่จบลง เจ้าชายเจฟฟรีย์และเจ้าชายริชาร์ดยังคงมีปัญหากันต่อเนื่อง และในช่วงเวลานี้เองที่พระเจ้าฟิลิปที่สองแห่งฝรั่งเศสก็ได้เข้ามามีบทบาท เจ้าชายเจฟฟรีย์สิ้นพระชนม์ในเวลาต่อมาทำให้อำนาจตกไปอยู่กับพระโอรสของเจ้าชายเจฟฟรีย์และความสัมพันธ์ระหว่างพระเจ้าเฮนรี่ที่สองกับเจ้าชายริชาร์ดก็ยังคงตึงเครียดและกลายเป็นสงครามในปีคริสตศักราช หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบแปด การรบดำเนินมาถึงจุดแตกหักในฤดูร้อนคริสตศักราช หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบเก้า และจบลงด้วยการที่พระเจ้าเฮนรี่ที่สองต้องทรงยอมแพ้ เจ้าชายริชาร์ดกับพระเจ้าฟิลิปที่สองต้องทรงยอมเจรจาสันติภาพ แต่ถึงจะยอมแพ้แต่ก็มีเรื่องเล่าว่าขณะที่พระเจ้าเฮนรี่ที่สองทรงเผชิญหน้ากับเจ้าชายริชาร์ดพระองค์ได้สวมกอดเจ้าชายริชาร์ดหากแต่ได้กระซิบที่พระกรรณของเจ้าชายริชาร์ดโดยตรัสว่าพระเจ้าของข้าให้เวลาข้ามากพอที่จะแก้แค้นเจ้าแต่ดูเหมือนว่าพระเจ้าจะไม่ได้ประทานเวลาให้พระเจ้าเฮนรี่ที่สองมากพอที่จะได้แก้แค้นเนื่องจากพระองค์ได้สวรรคตในวันที่ หก กรกฎาคมคริสตศักราช หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบเก้า และเจ้าชายริชาร์ดก็ได้ขึ้นครองราชย์ต่อมาเป็นพระเจ้าริชาร์ดที่หนึ่งแห่งอังกฤษหรือที่รู้จักกันในเวลาต่อมาว่าริชาร์ดใจสิงห์ หลังจากขึ้นครองราชย์พระเจ้าริชาร์ดที่หนึ่งก็ทรงเตรียมการยกทัพไปยังดินแดนศักดิ์สิทธิ์และได้ทรงทำการเจรจากับพวกเคลติกซึ่งเป็นดินแดนเพื่อนบ้านของอังกฤษเจรจาสันติภาพอีกทั้งยังทรงเจรจากับพระเจ้าฟิลิปที่สองซึ่งในเวลานั้นพระเจ้าริชาร์ดที่หนึ่งทรงมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันพระเจ้าฟิลิปที่สองทรงตกลงที่จะเข้าร่วมกับกองทัพครูเสดและสงครามก็ได้เริ่มขึ้นอย่างเต็มรูปแบบ พระเจ้าริชาร์ดที่หนึ่งกับพระเจ้าฟิลิปที่สองทรงนำทัพบุกไปยังราชอาณาจักรนาโปลีและวางแผนที่จะล่องเรือไปยังเรแวนหากแต่อุปสรรคก็ยังมีอยู่ตลอดทาง ได้เกิดเหตุการณ์หลายๆอย่างขึ้นไม่ว่าจะเป็นกลุ่มม็อบที่โจมตีชาวยิวในอังกฤษฝรั่งเศสและเยอรมนีอีกทั้งกองทัพเยอรมันก็ต้องสูญเสียพระประมุขทำให้ต้องยกทัพกลับ พระเจ้าฟิลิปที่สองยกทัพไปยังเอเคอร์ในขณะที่พระเจ้าริชาร์ดที่หนึ่งทรงมุ่งไปยังไซปรัสและสามารถยึดเกาะไซปรัสได้จากข้าหลวงกรีกเมื่อยึดเกาะไซปรัสได้แล้วพระเจ้าริชาร์ดที่หนึ่งก็ทรงนำทัพมุ่งไปยังเอเคอร์ เอเคอร์คือหนึ่งในดินแดนท่าเรือที่สำคัญของเรแวนและตั้งแต่เดือนสิงหาคมคริสตศักราช หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบเก้า กองทัพครูเสดก็ได้เข้าปิดล้อมท่าเรือหากแต่ก็ไม่สามารถทำลายกำแพงเมืองลงได้ ซาลาดีนสุลต่านองค์แรกแห่งอียิปต์และซีเรียก็ได้เข้ามาสู้รบกับกองทัพครูเสดแต่ก็ทำได้เพียงแค่ปิดล้อมกองทัพที่มาปิดล้อมอีกทีทั้งสองทัพต่างคุมเชิงกันและกันจนเมื่อพระเจ้าริชาร์ดที่หนึ่งเสด็จมาถึงพระเจ้าริชาร์ดที่หนึ่งเสด็จมาพร้อมกับกองทัพเสริมทำให้เมื่อถึงเดือนกรกฎาคมคริสตศักราช หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด ก็ได้รับชัยชนะในที่สุด เมื่อสามารถยึดเอเคอร์ได้แล้วพระเจ้าฟิลิปก็ทรงยกทัพกลับฝรั่งเศสหากแต่พระเจ้าริชาร์ดที่หนึ่งยังคงประทับอยู่ในเอเคอร์จนกว่าจะสามารถยึดเยรูซาเล็มได้ หลังจากที่เอเคอร์แตกพระเจ้าริชาร์ดที่หนึ่งก็ทรงเรียกค่าไถ่กองทหารที่ประจำการในเอเคอร์ให้ฝ่ายซาลาดินจ่ายค่าไถ่ชีวิตทหารหากแต่ว่าซาลาดินนั้นไม่ยอมจ่ายพระเจ้าริชาร์ดที่หนึ่งจึงทรงแสดงให้โลกเห็นว่าพระองค์นั้นไม่ใช่คนที่จะมาล้อเล่นได้ด้วย ในวันที่ ยี่สิบ สิงหาคมคริสตศักราช หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด นักโทษในเอเคอร์กว่า สองพันเจ็ดร้อย คนได้ถูกนำตัวออกจากเมืองและนำไปตัดหัวในบริเวณที่กองทัพของซาลาดินมองเห็นได้ชัดเจน เมื่อเห็นเช่นนั้นซาลาดินก็รู้สึกโกรธมากและตอบโต้ด้วยการสั่งประหารนักโทษเช่นกัน สองวันต่อมากองทัพของพระเจ้าริชาร์ดที่หนึ่งก็เดินทางออกจากเอเคอร์มุ่งไปยังจาฟาทางใต้และกองทัพของพระองค์ก็เดินทัพเลียบชายทะเลเพื่อที่จะคอยรับเสบียงที่จัดส่งมาทางเรือหากแต่ตลอดทางกองทัพของพระองค์ก็ทรงปะทะกับกองทัพของซาลาดีน ในที่สุดกองทัพของพระเจ้าริชาร์ดที่หนึ่งก็ได้รบกับกองทัพของซาลาดีนโดยกองทัพของพระเจ้าริชาร์ดที่หนึ่งที่อดทนต่อการเยาะเย้ยจากกองทัพของซาลาดีนได้นำทัพโจมตีโดยที่ยังไม่ได้รับพระราชบัญชาจากพระเจ้าริชาร์ดที่หนึ่งในที่สุดกองทัพของซาลาดีนก็ต้องพ่ายแพ้และเมืองจาฟาก็แตกในอีกสามวันต่อมา แต่เมื่อมาถึงเยรูซาเล็มกองทัพของพระเจ้าริชาร์ดที่หนึ่งก็ไม่สามารถเอาชนะได้โดยง่ายทำให้ต้องทรงเปลี่ยนแผนจากการปิดล้อมเมืองมาเป็นยอมเจรจาการเจรจาของพระเจ้าริชาร์ดที่หนึ่งเป็นข่าวดังที่ล่วงรู้ไปถึงหูของพระเจ้าฟิลิปที่สองและเจ้าชายจอห์นพระอนุชาของพระเจ้าริชาร์ดที่หนึ่งและทั้งสองพระองค์ก็ทรงวางแผนจะชิงบัลลังก์จากพระเจ้าริชาร์ดที่หนึ่ง ในเดือนกันยายนคริสตศักราช หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบสอง ข้อตกลงก็สำเร็จผลโดยเยรูซาเล็มจะอยู่ภายใต้อำนาจของมุสลิมแต่นักแสวงบุญชาวคริสต์จะได้รับอนุญาตให้มาเยือนดินแดนศักดิ์สิทธิ์ได้และจะมีการสงบศึกเป็นเวลาสามปี หลังจากการสงบศึกพระเจ้าริชาร์ดทรงนำทัพที่มีกองกำลังพลราว หนึ่งหมื่นห้าพัน นายมายังดินแดนศักดิ์สิทธิ์หากแต่ขากลับนั้นพระองค์ทรงตัดสินใจที่จะปลอมตัวและเสด็จกลับไปด้วยทหารติดตามเพียงไม่กี่นายเท่านั้น และก็มีคำถามเกิดขึ้นมากมายว่ากองทัพของพระองค์นั้นหายไปไหนบางทีพระองค์อาจจะไม่สามารถจัดการกองทัพได้อีกต่อไปจึงต้องสละทัพหรือทหารในกองทัพของพระองค์อาจจะตายไปเกือบหมดนี่ก็เป็นหนึ่งเหตุผลที่นักประวัติศาสตร์คาดการไว้ แต่ไม่ว่าเหตุผลนั้นคืออะไรพระเจ้าริชาร์ดที่หนึ่งก็ทรงปลอมตัวและเสด็จกลับพร้อมทหารติดตามเพียงไม่กี่นายหากแต่เรือของพระองค์ต้องเผชิญกับพายุและต้องมาขึ้นฝั่งที่อากิเรียในเดือนธันวาคมคริสตศักราช หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบสอง หลังจากนั้นพระเจ้าริชาร์ดที่หนึ่งทรงตัดสินใจจะเสด็จไปทางบกหากแต่ก็ถูกจับกุมที่ดัชชีแห่งออสเตรียซึ่งเดยุคที่เป็นผู้จับกุมพระองค์นั้นก็เป็นผู้ที่พระองค์ทรงคุ้นเคยจากกองทัพครูเสดเดยุคเล็งเห็นว่าพระเจ้าริชาร์ดที่หนึ่งจะสามารถสร้างผลประโยชน์ให้ตนได้มากจึงตัดสินใจให้คุมตัวพระเจ้าริชาร์ดที่หนึ่งเพื่อเรียกค่าไถ่ หากแต่เมื่อพระองค์จักรพรรดิซึ่งเป็นเจ้าเหนือหัวของเดยุคทรงทราบก็มีรับสั่งให้ส่งพระเจ้าริชาร์ดที่หนึ่งให้แก่พระองค์และเรียกค่าไถ่สูงขึ้นกว่าเดิมอีก ข่าวการเสียทีของพระเจ้าริชาร์ดที่หนึ่งเป็นข่าวใหญ่ที่โด่งดังไปทั่วยุโรปและตามธรรมเนียมแล้วการโจมตีดินแดนของนักรบครูเสดถือเป็นสิ่งที่ผิดทำให้พระสันตะปาปาประกาศว่าทรงตัดขาดจากท่านเดยุคและจักรพรรดิที่จับพระเจ้าริชาร์ดที่หนึ่งเป็นตัวประกันแต่ดูเหมือนว่าในเวลานั้นความละโมบจะครอบงำชายทั้งสองเกินกว่าที่จะสนความผิดบาปอะไรอีกแล้ว ทางด้านพระเจ้าฟิลิปที่สองและเจ้าชายจอห์นก็ทรงติดต่อกับจักรพรรดิที่ควบคุมพระเจ้าริชาร์ดที่หนึ่งไม่ใช่เพื่อที่จะจ่ายค่าไถ่พระเจ้าริชาร์ดที่หนึ่งแต่ทรงยินดีที่จะจ่ายเงินให้พระองค์จักรพรรดิเป็นเงินก้อนโตหากพระองค์จักรพรรดิจะควบคุมพระเจ้าริชาร์ดที่หนึ่งให้นานกว่านี้ แต่นับเป็นความโชคดีของพระเจ้าริชาร์ดที่หนึ่งเนื่องจากพระนางเอเลนอร์ผู้เป็นพระราชมารดาพร้อมทั้งเหล่าขุนนางที่ยังภักดียินยอมที่จ่ายค่าไถ่ให้แก่พระองค์เมื่อองค์จักรพรรดิได้รับค่าไถ่พระเจ้าริชาร์ดที่หนึ่งก็ได้รับการปล่อยตัวให้เป็นอิสระ และในขณะเดียวกันอำนาจของเจ้าชายจอห์นก็เสื่อมลงเรื่อยๆและพระเจ้าริชาร์ดที่หนึ่งก็กลับมาครองอำนาจอีกครั้งหากแต่พระองค์ทรงพระราชทานอภัยโทษให้แก่เจ้าชายจอห์น พระเจ้าริชาร์ดที่หนึ่งได้ทรงประทับอยู่ในอังกฤษเป็นเวลาหกเดือนโดยได้ฟื้นฟูความสัมพันธ์กับเคลติกและรวบรวมเงินทุนสำหรับใช้ในการยึดครองนอร์มังดีคืนจากพระเจ้าฟิลิปที่สองเนื่องจากในช่วงที่พระเจ้าริชาร์ดที่หนึ่งไม่อยู่พระเจ้าฟิลิปที่สองทรงนำทัพมาโจมตีดินแดนของพระองค์อยู่บ่อยครั้ง ในช่วงเวลาห้าปีหลังจากนั้นพระเจ้าริชาร์ดที่หนึ่งก็ทรงใช้เวลาส่วนใหญ่ไปกับการรบและจุดจบของพระองค์ก็ทรงมาถึงขณะที่พระองค์ไปราชการสงครามนี้เอง ซึ่งในสงครามหนึ่งกองทัพของพระองค์ได้ปิดล้อมปราสาทเล็กๆหลังหนึ่งและพระองค์ก็ไม่ได้สวมเสื้อเกราะและได้ตัดสินใจเข้าไปใกล้แนวปิดล้อมเพื่อตรวจตราความเรียบร้อยในจังหวะนั้นเองพลธนูจากบนกำแพงของปราสาทได้ยิงธนูใส่พระองค์ไปโดนที่ไหล่ และในไม่ช้าบาดแผลของพระองค์ก็ได้ติดเชื้อและทำให้พระเจ้าริชาร์ดที่หนึ่งสวรรคตในวันที่หกเมษายนคริสตศักราชหนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าขณะที่พระองค์มีพระชนมายุสี่สิบเอ็ดพรรษา มีเรื่องเล่าว่าก่อนที่พระองค์จะสวรรคตกองทัพพระองค์ก็สามารถยึดปราสาทได้ และพระเจ้าริชาร์ดที่หนึ่งก็ได้มีรับสั่งให้นำตัวพลธนูที่ยิงใส่พระองค์มาเข้าเฝ้า ปรากฏว่าพลธนูนั้นเป็นเพียงแค่เด็กหนุ่มผู้หนึ่ง หากแต่มีความกล้าหาญไม่เกรงกลัวผู้ใด พระเจ้าริชาร์ดที่หนึ่งก็ไม่ได้ทรงเอาผิดอะไร แถมยังมีรับสั่งให้ปล่อยตัวพลธนูรายนี้ให้เป็นอิสระ และยังมีพระราชทานเงินให้อีกหนึ่งร้อยชิลลิงนั่นเองครับ นี่ก็คือเรื่องราวของพระเจ้าริชาร์ดที่หนึ่งหรือที่รู้จักกันในนามริชาร์ดใจสิงห์กษัตริย์ผู้ที่โดดเด่นที่สุดพระองค์หนึ่งในประวัติศาสตร์ยุโรป ถ้าข้อมูลตรงไหนมีข้อผิดพลาดหรือตกหล่นไปทางเราก็ขออภัยไว้ด้วยนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม และกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเรา และเพื่อที่ทุกคนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางเราครับ แล้วเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ